สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับครูเดี่ยวมีกิจกรรมศิลปะน่ารักน่ารักอยากจะชวนเด็กๆมาทำด้วยกันนะครับ ชื่อกิจกรรมว่าศิลปะปูจ๋า กิจกรรมศิลปะปูจ๋าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เด็กๆลองมาทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ ไปเลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ กระดาษ สีต่างๆ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีที่มีอยู่ในบ้านได้เลยนะครับ ในที่นี้คุณครูจะใช้เป็นสีไม้ สีชอล์ก และสีเมจิกสีดำครับ อุปกรณ์ชิ้นถัดไปนะครับ กระดาษสี กรรไกร และกาว สำหรับพี่ๆเด็กโตจะเตรียมอุปกรณ์เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือทราย เอามาทำให้ภาพของเด็กๆนะครับ ดูมีมิติดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามมาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ
ศิลปะประดิษฐ์เด็กเล็กปูจ๋าแบบที่หนึ่งค่ะ โดยเด็กๆสามารถโหลดไฟล์ภาพได้ดังนี้นะคะ หรือว่าเด็กๆจะลองทำก็ได้นะคะ โดยเด็กๆวาดวงกลมสำหรับตัวปูเป็นวงใหญ่หนึ่งวง และวงกลมวงเล็กลงมาอีกสี่วงสำหรับทำก้ามปูค่ะ แบบนี้เมื่อได้วงกลมแล้ว ให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัดค่ะ สำหรับเด็กเล็กนะคะ การใช้กรรไกรเด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะเมื่อเด็กๆตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้วงกลมทั้งหมด ห้า วงค่ะ โดยเป็นวงกลมวงใหญ่หนึ่งวง และวงกลมวงเล็กสี่วงค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนำกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ เราจะลากเป็นแนวเฉียงนะคะ โดยใช้เส้นหยักค่ะ จากบนลงล่างแบบนี้ โดยที่ด้านล่างเราจะระบายสีน้ำตาล เพื่อให้เป็นพื้นทรายค่ะแบบนี้ ส่วนด้านบนนะคะ เราจะระบายสีน้ำเงินค่ะ เพื่อให้เป็นพื้นทะเลค่ะ เด็กๆอาจใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำวงกลมวงใหญ่มาและพับครึ่งแบบนี้นะคะ ติดกาวลงไปเลยค่ะ ตรงส่วนพื้นสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้และวงกลมวงเล็กพับครึ่งเหมือนกันค่ะ ทั้งสี่วงเลยนะคะ และติดด้านบนนะคะ ข้างละสองแผ่นค่ะ ติดในลักษณะเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะคะ จะมองดูเหมือนตัว วี เลยค่ะ แบบนี้ หลังจากนั้นให้เด็กๆนำปากกาเมจิกสีดำมาขีดเส้นต่อจากก้ามปูไปจนถึงตัวปูค่ะ และขีดเส้นสองเส้นด้านบน เติมจุดสีดำให้เหมือนตานะคะ ด้านข้างให้เด็กๆขีดเส้นตรงลากเป็นแนวนอน ข้างละสี่เส้นเพื่อทำเป็นขาปูค่ะ เสร็จแล้วค่ะปูจ๋าสำหรับเด็กเล็กค่ะ ศิลปะประดิษฐ์เด็กโต ปูจ๋าแบบที่สองค่ะ ให้เด็กๆโหลดไฟล์ปูจ๋าแบบที่สองดังนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆโหลดไฟล์มาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรในการตัดส่วนประกอบค่ะ ในการใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆควรใช้ความระมัดระวังในการใช้ค่ะ ถ้าเด็กๆไม่ถนัดในการใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยในขั้นตอนนี้ได้ค่ะ เมื่อเด็กๆตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ส่วนประกอบดังนี้นะคะ สำหรับวงกลมที่เราใช้สำหรับก้ามปูนะคะ ให้เด็กๆตัดครึ่งออกมาเลยค่ะ ทั้งสองวงเลยนะคะ นำวงกลมวงใหญ่ที่เราใช้สำหรับทำตัวปูมาพับครึ่งนะคะ และนำชิ้นส่วนหน้าปูมาติดกาวด้านล่างของวงกลม เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นให้พับครึ่งวงกลม และติดกาวช่วงหน้าปูเท่านั้นค่ะ เมื่อติดเรียบร้อยแล้ว ให้พับหน้าปูขึ้นมาค่ะ ให้เด็กๆนำชิ้นส่วนแขนปูมาติดกับก้ามปูที่เป็นครึ่งวงกลมที่เราตัดไว้นะคะ ติดเป็นแนวเฉียงคล้ายกับตัว วี ค่ะ นำส่วนก้านตาทั้งสองเส้นนะคะ มาติดกับวงกลมวงเล็กที่เราใช้สำหรับทำตาปูค่ะ หลังจากนั้น เราจะมาพับขาปูทั้งแปดเส้นกันนะคะ โดยให้เด็กๆพับทบไปมาแบบนี้ทั้งเส้นเลยนะคะ เมื่อเด็กๆพับเสร็จแล้ว เราจะได้ขาปูที่ยืดได้แบบนี้ค่ะ เราจะมาดูวิธีการพับอีกครั้งนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆพับทบไปมาแบบนี้ พับจนครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะเด็กๆ เราจะมาประกอบปูจ๋ากันนะคะเด็กๆ นำส่วนก้านและแขนปูที่เราติดแล้วนำมาติดด้านข้าง ด้านซ้ายและขวาของหน้าปูค่ะ จากนั้นนำชิ้นส่วนตาปูทั้งสองข้างมาติดด้านหน้าของปูค่ะ นำขาปูที่เราพับแล้วนะคะมาติดด้านในของตัวปูค่ะ ติดข้างละสี่เส้นเท่านั้นนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆประกอบปูจ๋าเสร็จแล้วนะคะ ให้นำปากกาเมจิกค่ะ มาวาดตาและปากของปูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษมาค่ะ และระบายสีน้ำตาลทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ เพื่อเป็นพื้นทรายให้ปูจ๋าของเราค่ะ ถ้าเด็กๆอยากให้เหมือนจริงมากนะคะ ให้เด็กๆทากาวค่ะ และก็โรยทรายลงไปค่ะ เพื่อให้ดูมี texture เป็นพื้นทรายที่สมบูรณ์ค่ะ นำปูจ๋าของเด็กๆนะคะ ทากาวแล้วติดลงไปบนพื้นทรายเลยค่ะ เสร็จแล้วปูจ๋าของเราค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ปูของครูเดี่ยวน่ารักไหมครับ แล้วปูของเด็กๆล่ะ น่ารักเหมือนของครูเดี่ยวหรือเปล่า เด็กๆอย่าลืมทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มอวดเพื่อนๆและคุณครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ